เฟดทำงานขึ้นดอกเบี้ยสูงเลยนะครับถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความวิตกเรื่องของการเกิด recession ครับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยถือว่าแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีเลย จะหยุดเงินเฟ้อได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership เองก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับในเกมชวนคุยนะเรื่องของเหตุการณ์เมื่อคืนเลยนะครับทาง Federal Reserve หรือทาง Fed เนี่ยนะครับได้งานขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะครับถ้าใครที่ติดตามข่าวเฟดก็จะรู้ด้วยว่าเฮ้ยท่าทีของเฟดเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็บอกว่าเงินเฟ้อชั่วคราวไงขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วหรือว่า ศูนย์จุดห้า ก็โอเคแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเปิดกว้างเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตมากขึ้นครับแล้วก็ไม่ได้ฟันธงว่าเงินเฟ้อจะอยู่นานมากแค่ไหนก็คือรอดูอนาคตแล้วก็ตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยทีเดียวครับหากไปดูเรื่องของตัว dot plot นะครับหรือว่าการคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากการโหวตของทางทีมเนี่ยพาสมาชิกเฟดเนี่ยนะครับจะเห็นภาพเลยว่าปีนี้เนี่ยอาจจะจบไปที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับและปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะสูงเกือบถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ต่อจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเงินเฟ้อที่คาดการณ์เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆเข้าใกล้เป้าหมายที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับและระยะยาวเนี่ยน่าจะยืนที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆได้ครับสำหรับดอกเบี้ยนะในถ้อยคำแถลงต่างๆนานาเนี่ยก็บ่งบอกได้หลายอย่างนะครับเช่นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะกระทบไปสู่เรื่องของการจ้างงานที่จะตกต่ำลงไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับโดยปกติความสัมพันธ์ระหว่างการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่นะครับก็ทำให้ภาคเศรษฐกิจต่างๆนานานี่เนาะก็ต้องเจ็บตัวเจ็บหนักเป็นต้นทุนของธุรกิจถูกไหมครับพอธุรกิจเนี่ยนะครับมีต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วก็อาจจะต้องปิดกิจการหรือลดการจ้างงานมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้โอกาสที่จะเกิดอัตราการว่างงานเนี่ยสูงขึ้นในระบบด้วยครับซึ่งดูจากการคาดการณ์นะครับเรื่องของ unemployment rate เนี่ยนะฮะก็คิดว่าจะสูงขึ้นนะจากเดิมเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด เนี่ยนะครับจะขึ้นเป็น สามจุดเก้า แล้วก็ขึ้นเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับในตอนปีต่อจากนี้ครับและในฝั่งของเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็เรียกว่าจะตกต่ำลงไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงประมาณ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อะไรแบบนี้แปลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เบาไปเองนะครับและดอกเบี้ยที่คาดการณ์เนี่ยประมาณ สาม ไปปลายถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเอาอยู่นะครับและโอกาสการที่ soft landing เนี่ยนะครับเฟดเองก็มีความยอมรับว่าเฮ้ยอาจจะยากขึ้นนะเมื่อก่อนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับขึ้นดอกเบี้ยประมาณนี้เอาอยู่และจำกัดให้มันอยู่แบบความเสียหายให้เป็นการ soft landing ก็คือการแบบว่าลดลงจอดโดยเบาๆเบาๆไม่เจ็บตัวไม่เกิด recession อะไรแบบนี้ครับถึงแม้เฟดจะดูมั่นใจในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐการจ้างงานต่างๆนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโอกาสการ soft landing เนี่ยยังมีอยู่นะฮะแต่บรรดาใน Wall Street ต่างๆนะก็เริ่มที่จะออกมาพูดแล้วนะครับว่า recession เนี่ยการเกิดเนี่ยน่าจะได้เห็นครับอย่างธนาคารดังนะครับตัว Wells Fargo เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าการเกิด recession เนี่ยน่าจะเกิดในช่วงกลางปีหน้าต่อจากนี้นะครับเมื่อตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างที่จะคุกคามครอบคลุมตัวเศรษฐกิจไปแล้วอยู่ในพวกการบริโภคการจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเฟดน่าจะมีอัน action อะไรบางอย่างที่ aggressive หรือดุดันมากกว่านี้เพื่อจะหยุดมันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่าอ่ะกลางปีหน้าอาจจะได้เห็นการเกิด recession ชัดๆครับและล่าสุดเนี่ยก็มีการประเมินนะว่าโอกาสเกิด recession จะเป็นเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือสูงถึง เจ็ จ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับหากดูจากกราฟตรงนี้จะเห็นภาพว่านะครับโอกาสการเกิด recession เนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในเวลาต่อมาต่อมานะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้นะครับก็เรียกว่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นอัตราเงินเฟ้อมากขึ้นถูกไหมครับการปรับธงปรับฐานการโดน default มากขึ้นครับและดอกเบี้ยเนี่ยยังขึ้นแรงกว่าที่คาดเยอะด้วยนะครับทำให้โอกาสการเกิด recession เนี่ยพุ่งไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเดือนที่แล้วเลยนะครับหนึ่งในเหตุผลที่คนคิดว่าจะเกิด recession รุนแรงเนี่ยครับนั่นคือการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มองแค่ด้วยตาแค่ด้วยตัวเลขนะครับแต่การขึ้นเนี่ยมันขึ้นแบบเร็วด้วยนะเรียกว่าเร็วสุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีเลยนะครับซึ่งหากไปดูเรื่องของตัวเลขการคาดการณ์เนี่ยครับอาจจะพุ่งแตะถึง สามเปอร์เซ็นต์ ได้และซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามากกว่าการขึ้นดอกเบี้ยรอบที่แล้วด้วยนะที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นการเกิดการหดตัว recession เนี่ยชัดเจนมากขึ้นแบบนี้นะครับหวยก็ต้องไปออกที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ความนิยมตกฮวบนะฮะตกกว่ามากกว่าตอนสมัยโดนัลด์ทรัมป์อีกนะครับถ้าดูจากกราฟเศรษฐกิจเนี่ย inflation ก็เติบโตแบบ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ consumer sentiment เนี่ยหรือการบริโภคของผู้คนเนี่ยก็ตกต่ำลงไปด้วยนะครับไม่พอครับความมั่นใจในรัฐบาลโจไบเดนเองก็เละเทะครับอีกทั้งเนี่ยดัชนีหนึ่งที่บ่งบอกถึงความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ยนะครับก็ดีดตัวสูงขึ้นด้วยนะครับและทุกครั้งที่มันดีดสูงขึ้นมาเนี่ยจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องของ recession โดยตลอดครับตลาดหงตลาดหุ้นเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็หลุดไปถึงหลุด สี่พัน ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ mortgage rate นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยของบ้านเนี่ยครับก็พุ่งสูงขึ้นอีกด้วยครับและประเด็นที่เฟดบอกว่าจะทำให้การลงครั้งนี้เป็น soft landing เนี่ยจะเป็นไปได้เป็นจริงแค่ไหนนะครับซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็พิจารณาว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกี่ครั้งนะครับและทำการเป็น soft landing หรือไม่เกิด recession เนี่ยได้จริงๆหรือเปล่านะครับเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะเห็นภาพว่าทุกครั้งที่เกิดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเช่นตรงนี้นะไหมครับแล้วก็เกิด recession ทันทีทำให้ต้องลดดอกเบี้ยลงไปใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็เกิด recession นะครับแล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เองก็ไม่รอดนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เองก็ไม่รอดครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เองก็ไม่รอดนะครับจะมีรอดอยู่เนี่ยก็ไม่กี่ครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ยเช่นตรงนี้นะครับประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยแหละนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับว่าขึ้นดอกทีไรเนี่ยเกิด recession ตามมาตลอดเลยนะครับและล่าสุดที่เคยขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าที่พอขึ้นไปถึงจุดๆเนี่ยก็มีการลดดอกเบี้ยลงมาเพราะว่าเออขึ้นไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่และสุดท้ายจบด้วย recession ที่เกิดตอนโควิดนะครับและหากดูกราฟตอนปัจจุบันนี้นะครับก็คือเรทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าสูงชันตั้งเดเลยนะฮะตอนนั้นเนี่ยถ้าจะขึ้นไปถึง สามถึงสี่ เนี่ยอนาคตเนี่ยนะครับก็จะเลี่ยง recession ได้เนี่ยก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าอดีตเนี่ยที่ผ่านมาไม่ค่อยรอดนะครับและครั้งนี้อย่าลืมว่าภาระจากโควิดภาระหนี้สินต่างๆนานาเนี่ยมันบูมแล้วก็ฟองสบู่เนี่ยเยอะกว่าสมัยก่อนๆเยอะมากเลยครับและล่าสุดนะครับทางเฟดของแอตแลนตาเนี่ยนะฮะได้ออกมาบอกว่า จี ดี พี forecast หรือการทำนาย จี ดี พี ใน quarter ที่สอง คิว สอง เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เติบโตเลยนะครับก็แปลว่าเป็นการ confirm ทางเทคนิคนะว่าเกิด recession เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า จี ดี พี growth ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยติดลบไปถูกไหมครับ แล้วถ้า quarter สองเนี่ยก็ยังคงเป็นศูนย์หรือไม่โตอีกเนี่ยนะครับ ก็คือ confirm เลยว่าสอง quarter นะไม่โตนะครับ ก็คือเข้าสู่ recession เป็นที่เรียบร้อยครับ เอาจริงๆดัชนีทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างบอกไปแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ค่อยรอดนะครับ น่าจะแย่ครับ เช่นในรูปนี้นั่นคือตัว Citi Economic Surprise นะครับ ก็ตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่การขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ มันก็ส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายประเทศที่เจ็บปวดเจ็บหนักอันเช่นเราคุยกันบ่อยแล้วเรื่องของศรีลังกงศรีลังกาอะไรแบบนี้นี่นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยประเทศใหญ่ๆเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน เช่นทาง ยู เค นะครับทางอังกฤษเนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่า recession เลยนะครับ เพราะว่าค่าครองชีพอะไรเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับ และกลุ่มในประเทศ จี เจ็ด นะครับหรือว่ากลุ่มประเทศที่ยักษ์ใหญ่ เจ็ด ประเทศแรกเนี่ยนะฮะก็มีการเติบโตที่ต่ำลงไปด้วยนะครับอย่างตัวอังกฤษเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยอาจจะ growth ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าเนี่ยครับคิดว่าเหลือศูนย์เลยนะครับ ยู เอส ครับปีนี้ สองจุดห้า ถูกไหมครับแต่ปีหน้าจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับอิตาลีก็เหลือ หนึ่งจุดสอง นะครับฝรั่งเศสเห็นไหมลดลงหมดเลยนะครับหากพูดอีกมุมหนึ่งหมายความว่าที่เรากังวลกันจะเกิด recession เนี่ยอาจจะเป็นหนักๆในปีหน้าก็ได้ครับเพราะทั่วโลกเนี่ยต่างขึ้นอัตราดอกเบี้ยพร้อมๆกันตามอเมริกาถูกไหมเพราะอเมริกาเนี่ยกะจะประมาณสามหรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีหน้านี่นะครับประเทศอื่นๆอาจจะโดนหนักไปกว่านั้นนะครับล่าสุดฮ่องกงเองเนี่ยก็เริ่มที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามลูกพี่อเมริกาไปแล้วนะครับแล้วเป็นทิศทางนี้กันทั่วโลกเลยครับดังนั้นเนี่ยในปลายปีนี้หรือก็กลางปีหน้าต้องจับตาแล้วก็คอยระมัดระวังกันให้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอประกาศเรื่องของตัวเลขดอกเบี้ยขึ้นแล้วเนี่ยนะครับดัชนีตัวดาวโจนส์เนี่ยนะครับก็มีการดีดปรับตัวมาเล็กน้อยนะขึ้นเล็กน้อยนะที่ประมาณสามร้อยจุดนะครับแต่ถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ยก็ยังดูว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรแต่อย่างใดนะครับหัวยังปักดินอยู่เลยนะครับก็เรียกว่าสบกระตุกนิดหน่อยนะครับสบกระตุกนิดหน่อยพอให้ดีใจครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะมาสรุปคลิปนี้กันว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้เราคุยกันถึงเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ารุนแรงสุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีของทางเฟดเลยนะครับเพราะเงินเฟ้อที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเติบโตรุนแรงมากและดูเหมือนจะไม่ได้เลยจุดพีคยังจะไปต่อได้อีกครับซึ่งท่าทีของเฟดเนี่ยก็เรียกว่ากลับลำนะเมื่อก่อนก็มั่นใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวชั่วคราวนะครับเศรษฐกิจอเมริกาแข็งเอาอยู่นะคงไม่เห็นหรอก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเปิดกว้างเรื่องของดอกเบี้ยเลยครับจะเป็น ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือว่าจะมากกว่านี้เนี่ยก็เป็นไปได้ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันแรงกว่าคาดนั่นเองครับพอขึ้นดอกเบี้ยได้รวดเร็วรุนแรงแบบนี้เนี่ยในรอบ ยี่สิบแปด ปีนี่นะครับก็ทำให้อ่าผลตามตามมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเช่นการจ้างงานเนี่ยครับที่อาจจะต้องแย่ลงไปใน สองถึงสาม ปีครับแล้วก็โอกาสการเกิด recession การเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับและล่าสุดทางเฟดของอ l ลนาเนี่ยนะครับก็ออกมาบอกเลยว่าเฮ้ย quarter ที่สองหรือ คิว สอง ทิวหน้านี่นะครับจะทำการเติบโตเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับหรือพูดอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นการ confirm ทางเทคนิคแล้วว่าเกิด recession แน่ๆถ้าเป็นไปตามทางเฟดของอ l ลนาบอกนะครับแต่คนที่ดูจะเจ็บหนักก็คือจะเป็นคุณโจไบเดนเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าจะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับและถ้าจะมี recession รออยู่ในปลายปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับก็ดูจะไม่ไหวจะได้รับเลือกตั้งต่อหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่รู้ตอนนี้เรตติ้งเนี่ยตกต่ำไปกว่าสมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับเงินเฟ้อก็สูงนะครับเรื่องของผู้บริโภคเองก็ตกต่ำด้วยครับนอกจากนี้เนี่ยวิกฤตยังบานปลายไปถึงประเทศอื่นๆเช่นศรีลังกานะและล่าสุดประเทศยักษ์ใหญ่เช่น ยู เค อังกฤษเนี่ยนะครับก็เผชิญหน้ากับ recession แล้วก็ปัญหาเรื่องของค่าครองชีพที่สูงด้วยนะครับแล้วในกลุ่มจุ่ม จี เจ็ด เนี่ยกลุ่มประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยพวกเยอรมันญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับก็ถูกปรับ จี ดี พี ลงเหมือนกันครับและพายุทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะยังไม่จบเร็วๆนี้นะครับอาจจะยาวไปถึงกลางปีหน้าเลยนะก็เรียกว่ารับมือกันให้ดีแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกก็กดสมัครสมาชิกข้างล่างนี้เลยห้องเรียนวงในนะครับก็มี research มาคุยกันแทบทุกวันเลยนะครับมีไลฟ์นะครับอัปเดต portfolio แล้วก็อัปเดตแนวคิดการลงทุนกันทุกอาทิตย์เลยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.